ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูทิพย์ก็จะมาสอนน้องเกี่ยวกับหน่วย สัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ เอาเราจะมาดูกันสิว่า สัตว์ในโลกนี้มีประเภทอะไรบ้าง แล้วเป็นสัตว์ที่น่ากลัวหรือว่าน่ารักหรือมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราขอไปชมคลิปกันได้เลยจ้า หน่วยสัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ เอาเรามาดูกันซิว่าสัตว์จะมีประเภทอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆ อย่างเช่น สัตว์บก สัตว์บกก็คือ สัตว์ที่อยู่บนบก ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรือจะอยู่บนบกนะคะ อย่างเช่นมีอะไรบ้างคะ ที่เด็กๆรู้จัก มีแมว เอาดูลักษณะของแมวสิคะเป็นยังไง แมวจะมีขน จะมีขาสี่ขา มีหู มีตา แล้วก็มีหาง แมวจะกินอะไรเป็นอาหารคะ
这次我真的睡着了。
โอ้เก่งมาก แมวจะกินปลาเป็นอาหาร ต่อไปช้าง อ้าว ช้างจะอยู่ในป่านะคะ ช้างมีกี่ขาคะเด็กๆ ช้างจะมีอยู่สี่ขา จะมีงวง จะมีงา แล้วก็มีหาง ก็มีใบหูด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ช้างน่ารักไหมคะ น่ารัก อาหารของช้างเป็นอะไรเอ่ยเด็กๆ จะเป็นอ้อยนะคะ ช้างจะชอบอ้อย ต่อไปนก เห็นไหมคะ นกก็เป็นสัตว์บก นกจะมีกี่ขาคะเด็กๆ นกจะมีสองขา นกจะมีปีก บินได้นะคะ อาหารของนกจะเป็นอะไรคะเด็กๆ อาหารของนกก็จะเป็นตัวหนอน ที่อยู่อาศัยของนกก็จะอยู่บนต้นไม้ เห็นไหมคะว่าตอนเช้าๆแม่นกก็จะออกไปหาอาหารให้ลูกนก เห็นไหมคะอาหารของลูกนกเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นตัวหนอนนะคะ น่ารักมากๆเลย ต่อไปเรามาดูสัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็คือสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะ เอาอย่างเช่นมีอะไรบ้างคะสัตว์น้ำ มีปลา มีกุ้ง มีปลาหมึก เห็นไหมคะ สัตว์น้ำจะอยู่ในน้ำ แล้วต่อไปอีกประเภทหนึ่งก็คือ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ คืออะไรคะ สัตว์ที่อยู่ได้ทั้งบนบก และจะอยู่ได้ทั้งในน้ำ อย่างเช่นเต่า เห็นไหมคะ บางทีมันก็คลานขึ้นบนบกไปหาผักบุ้ง อ้าว แล้วบางทีมันก็คลานลงไปว่ายน้ำเล่นในน้ำ
这次
มีอะไรอีกคะบ้างคะ
我真的睡着了。
กบ เห็นไหมคะ กบก็ได้ทั้งสัตว์บกและก็สัตว์น้ำนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ได้ทั้งสองประเภทเลย เอาเรามาดูกันสิว่าประโยชน์ของสัตว์เป็นยังไงบ้างคะ ให้ความสวยงาม ไว้ดูเพลิดเพลิน ไว้ดูเล่น และยังเป็นอะไรอีกสัตว์ ยังให้เป็นอาหารของมนุษย์ อย่างเช่น ทำเป็นอะไรคะ สุกี้ทะเล ปิ้งย่าง เห็นไหม มีกุ้ง มีปู มีหอย มีปลา น่าทานมากเลย ยังมีอะไรอีกคะ ไก่ อย่างเช่นประเภทไก่ เห็นไหม เราก็มาดัดแปลงเป็นไก่ KFC เด็กๆชอบใช่ไหมคะ ต้องให้ผู้ปกครองพาไปทานแล้วแบบนี้ ประโยชน์ของสัตว์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้เป็นแรงงานได้นะคะ อย่างเช่นลิง เห็นไหมมันขึ้นไปเอาบนลูกมะพร้าว บนต้นมะพร้าว ถ้าคนขึ้นไปอาจจะเป็นอันตรายจะตกได้ ลิงเห็นไหมขึ้นไปเอามะพร้าวทีละหลายๆลูกเลย ทำประโยชน์ให้กับเจ้าของ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ ประโยชน์ของลิง และที่สำคัญนะคะ เด็กๆห้ามรังแกสัตว์ บางบ้านเด็กๆก็เลี้ยงแมวกันใช่ไหมคะ พอเห็นแมวบางคนก็ไปเตะ ไปจับหาง สงสารไหมคะ โอ้ สงสาร เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าทำนะคะ เพราะสัตว์ทุกประเภทก็มีประโยชน์ แล้วก็มีโทษด้วย สัตว์บางประเภทก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ อย่างเช่นงู เด็กๆก็ห้ามเข้าใกล้เลยนะคะ นี่ไงหน่วยของสัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ไปแล้ว คิดว่าเด็กๆแต่ละหลังแต่ละบ้านคงจะมีสัตว์เลี้ยงกันน่าดูเลยใช่ไหมคะ ใครมีสัตว์เลี้ยงอะไรส่งคลิปมาให้คุณครูทิพย์ดูด้วยนะคะ ว่าน้องมีใจที่จะรักสัตว์เมตตาสัตว์อย่างไรบ้างนะคะ อย่าลืมอย่ารังแกสัตว์นะคะ เพราะสัตว์มันก็มีหัวใจเหมือนกับเรานะคะ สัปดาห์นี้คุณครูทิพย์ก็ขอจบหน่วยสัตว์โลกผู้น่ารักเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย